Duel สุดยอดนักอัญเชิญ กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ในการอัปเดตข้อมูลเวอร์ชั่น 3.7 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมนะฮะ เรียกว่านี่คือ patch summer แห่งการ duel อย่างแท้จริงมีอะไรบ้างนั้น เรามารับชมกันนะครับผมนะฮะ เปิดตัวด้วยตัวละครใหม่นะฮะคิราระเนาะเป็นตัวละครธาตุพืชสังกัดเมืองอินาซึมะนะครับผมนะฮะเป็นโยไกเนาะเนโกะมาตะนะฮะเรียกว่าคุณลืมเนโกะมาตะในตำนานญี่ปุ่นไปได้เลยนะถ้าเกมนี้อาจจะทำออกมาน่ารักสักขนาดนี้นะฮะด้วยตัวของคิราระนั้นเรียกว่าในส่วนของ skill ธาตุกดแตะธรรมดาจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดกดค้างจะแปลงร่างกลายเป็นกล่องนะฮะซึ่งไอ้เจ้าน้องกล่องเนี่ยนะเฮนชินเป็นน้องกล่องเนี่ยจะสามารถทำให้คุณนี่เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นกระโดดได้เร็วขึ้น แล้วก็จะปีนป่ายหน้าผาได้เร็วขึ้นนะฮะเห็นคลิปและมันแวนขึ้นหน้าผาเลยอะคุณเรียกว่าเอามาเดินโลกนี่ก็น่าจะเฟี้ยวฟ้าวแล้วนะเอามาสักตัวหนึ่งเดินโลกนี่คงเพลินแล้วแหละแล้วก็ด้วยพรสวรรค์ที่สามารถ เข้าหาสัตว์ป่าได้โดยที่สัตว์ป่าไม่หนีอีกนะฮะเรียกว่าเหมาะกับการเดินโลกขั้นสุดเลยเนาะในส่วนของท่าไม้ตายนั้นคิราระจะทำการเรียกว่าสร้างระเบิดธาตุพืชออกมาก็ทิ้งไว้ระยะเวลาไว้พักหนึ่งแล้วระเบิดก็จะระเบิดตู้มนะฮะคิดว่าน่าจะใช้ธาตุลมรวบได้เหมือนของคีไม่ก็ตัว collab อย่างเอลอยเนาะคิราระจะมาเป็นตัวละคร4ดาวในส่วนของตู้ part 1นะฮะซึ่งตัวละครในตู้ part 1นี้เรียกว่าประกอบไปด้วยครับคนแรกเลยนะฮะยาเอะมิโกะนะฮะเรียกว่าตั้งแต่ธาตุพืชเข้ามานี่ยาเอะนี่เป็นตัวละครที่ไฟฟ้าที่หุ่นพุ่งกระฉูดมากนะเล่นง่ายตั้งเสาเสร็จปุ๊บแล้วก็สลับตัวไปเล่นที่อื่นได้เลยเล่นอย่างอื่นได้เลยนะฮะมอนบินบินนี่เรียกว่านางช็อตผ่าล่วงตายเกลี้ยงนะฮะ ultimate skill ก็เรียกว่ารุนแรงนะแม้ว่าจะ cooldown นานนิดนึงแต่ถ้าเกิดเล่นจนชินแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆนะฮะปั้นของถึงก็เล่นสบายแล้วเป็นตัวละครที่เล่นง่ายอย่างเหลือเชื่อมากเลยนะวิ step การเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็แค่กางเสาเสร็จปุ๊บ ulti กางเสาอีกรอบแล้วก็เปลี่ยนตัวออกนั่นเองนะฮะเล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับในส่วนของยาเอะมิโกะเนาะน่ารักด้วยสวยนะฮะเจ๊ตัวแสบของเรานั่นเองเนาะ ตัวละครอีกหนึ่งตัวนะฮะโยอิมิยะอันนี้ แม่ไม่ใช่ศึกคนชนเทพหรือชนเทพวะคาซึฮาระนะเป็นเทพไหมอ่ะ <laughs> สำหรับโยอิมิยะนะฮะเรียกว่าเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟเนาะใช้ธนูนะครับนะสำหรับตัวละครนี้ก็ concept การเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะใช้ skill ธาตุเพื่อทำให้การโจมตีด้วยธนูตัวเองกลายเป็นธาตุไฟแล้วก็ยืนสแปมกดโจมตีธรรมดารัวๆเลยนะฮะนี่คือการเล่นของโยอิมิยะนะฮะ ultimate skill ก็มีเหมือนไม่มีนะฮะมัน damage มันน้อยมากอะคุณ damage หลักมาจากของโยอิมาจากการโจมตีปกติเนาะซึ่งนะปัจจุบัน ตัวละครที่ support เสริมการโจมตีปกติค่อนข้างจะมีให้เราหยิบใช้ได้อย่างเยอะแยะทำให้โยอิมิยะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ณปัจจุบันถือว่ามี damage แล้วนะแล้วก็ไหนจะสามารถไปคู่กับตัวละครธาตุน้ำได้ดีอีกก็ทำให้ damage ก็เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะแม้ว่าตัวของ damage โยอิอาจจะไม่ได้แบบ top tier สู้แบบตัวละครไฟอย่างฮูเต่าอะไรได้ฮูเต่ามันเวอร์ไปอะคุณนะแต่ว่า มันก็มีสิ่งที่ฮูเต่าแทนไม่ได้เหมือนกันนะคือในบาง wave หรือ Abyss บางรอบที่ monster นี่เรียกว่ามันบินจังเลย ไม่ก็ยิงกระจายจังเลยนะฮะโยอิมิยะเพียงคุณแค่เอาไปยืนกลางห้องคุณ ให้นางกดสแปมยิงธรรมดาตายหมดห้องอ่ะ <laughs> มันขนาดนั้นได้เลยนะ แต่โยมิอิมิยะก็ค่อนข้างจะ C0 ก็ damage อาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนะฮะต้องค่อนข้างพึ่ง support ในการเสริม damage พอสมควรเนาะสำหรับน้องย้อยเรานั่นเองนะฮะ ในสำหรับตู้ครึ่งหลังนะฮะขอเปิดด้วยผู้ชายคนนี้เลยนะครับออไฮแซมนะฮะเปลี่ยนตัวละครที่เรียกว่ารอเท่รอแบบไม่เกรงใจใครนะฮะเป็นตัวละคร damage หลักธาตุพืชนะครับผมที่เรียกว่าตอนมาใหม่ๆนี่เรียกว่าโอ้ดราม่าเล่นยากจังหาความเก่งไม่เจอจนสุดท้าย community ก็เจอ combo ที่เรียกว่า โอ้แม่เจ้าโอเคมึง tier 0ไปเลยนะ คือเก่งนะเขาเกิดเข้าใจ step การเล่นของป่าแต้มแล้วเรียกว่าเป็นคนใช้สมองตอนเล่นก็ต้องมี step นิดนึงในการเล่นนะ เรียกว่าเป็นตัวละครที่เก่งแต่มีข้อแม้ค่อนข้างพอสมควรนะในการเล่น แต่ก็ถ้าฝึกจนคล่องในแง่ของทักษะการเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ step มันค่อนข้างล็อกอยู่ แล้วก็ จุดที่ยากจริงๆของออยแทมก็คือ item อะคุณหาของใส่ให้นะให้เฮียแกต้องค่อนข้างหรูอะถ้าของไม่ถึงนี่ก็ถือว่าก็เป็นตัวละครงานตัวนึงแต่ถ้าเกิดของถึงนี่ก็โอ้เป็นพระเจ้าหนึ่งตัวเช่นกันนะสำหรับออยแทมเนาะ ตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ เรียกว่าผมนี่น่าจะไม่จำเป็นต้องขายเขาแล้วนะฮะคอเอเดฮารัคคาซึฮะนะฮะเรียกว่าเป็นตัวละครพระเจ้าของเกมนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วนะตัวละครธาตุลมที่มีความสามารถในการรวบมอนที่ง่าย ใส่สีลมก็สามารถลดต้านทานธาตุที่จะกระจายได้อีก แล้วก็มีเปลี่ยนชำนาญเป็นเพิ่ม buff ให้กับเพื่อนในตี้ได้ แล้วตัวเองก็ดันมี damage ด้วยคือมันจะครบเครื่องอะไรขนาดนั้น ถ้าแกมีฮิวก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วอะฮะมันเวอร์มากสำหรับตัวละครนี้ใครที่ไม่มีค่อนข้างจะเป็นตัวละคร must have นะหนึ่งตัวนะ เรียกว่าจะทำให้ชีวิตคุณดีมากเดิน world ก็สะดวกเพราะว่ามันกระโดดได้ใช่ไหมล่ะ มันกระโดดธรรมดาทีหนึ่งแล้วก็ skill ท่าทีหนึ่งก็บินขึ้นได้แล้ว โอ้โหคุณเวอร์มากตัวละครตัวเนี้ยมันกินกับอะไรก็อะไรกับอะไรก็อร่อยอ่ะเก่งสุดๆนะฮะสำหรับตัวละครนี้เนาะ main กิจกรรมหลักของเรามาแล้วนะครับผมนะฮะกับนี่เลยนะ duel สุดยอดนักอัญเชิญ เรียกว่าผมนี่เป็น FC เกมการ์ดนี่เห็นอีเวนต์นี้แล้วผมก็ว้าวซ่าเลยนะ เฮ้ย summer ปีนี้ไม่ได้ออกทะเลไว้ เรามาตีการ์ดกันเถอะข้ามประเทศนะ เกมกลเจ็ดอัจฉริยะเป็นที่นิยมไปทั่วทางโลกแห่งแต้แวดได้เปิดฉากขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะมีข่าวใหญ่เบื้องหลังที่ให้เราไปค้นพบอยู่นั่นเองเนาะ ในสำหรับอีเวนต์ใหญ่นี้ก็จะมีมินิเกมย่อยด้วยกันทั้งหมด 4 มินิเกมด้วยกันนะฮะ ว่ากันสั้นๆเลยมินิเกมแรก เส้นทางมหัศจรรย์ มันก็คือเขาจะมีตราปั๊มอะคุณคล้ายๆค่ายลูกเสือ มีตราปั๊มอยู่ในที่เขตประเทศต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีให้เราแบบข้ามวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางไม่ก็กระทืบมอนที่ขวางทางแล้วก็ไปปั๊มตานะฮะมินิเกมนี้สั้นๆ ก็จะประมาณนี้เนาะช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะครับ นี่คือการตีการ์ดของเรานั่นเองนะ เรียกว่าเป็นการ duel ใช้การ์ดเนาะแต่เราไม่สามารถใช้การ์ดที่เรามีได้นะ เพราะว่าทางเกมเขาจะมีการ์ดมาให้ตัวละครให้เราเลือกแล้วก็จะมี พวก action card ติดตัวละครนั้นมาให้เลยคือทางเกมเขาจะจัดมาให้เราเลือกนะฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเตรียมการล่วงหน้ามาได้นะครับผมนะคิดว่าไม่น่ายากอะไรนะสำหรับมินิเกมนี้นะฮะต่อมาครับภาพเครื่องจักรนิรันดร์บทแห่ง7อัจฉริยะมันสั้นๆมันคือเป็นกิจกรรมที่มีมาก่อนแล้วนะครับมีการต่อเฟืองนั่นเองนะมันจะมีเฟืองต้นทางและเฟืองปลายทางแล้วเขาก็จะมีอะไหล่เฟืองมาให้เราประกอบแล้วก็เอาอะไหล่เฟืองมาต่อต่อต่อจนเฟืองมันไอปลายทางกับต้นทางหมุนก็คือผ่านนะแต่ว่ากิจกรรมนี้มีการอัพเวอร์ชั่นขึ้นมาทำให้มันดูแบบมีลูกเล่นมากขึ้นและน่าเล่นมากขึ้นนี่ฮะมันจะมีการสลับนะสลับแกนสลับแผ่นป้ายเห็นไหมเรียกว่าเราน่าจะหัวหมุนมากขึ้นเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมชอบนะกิจกรรมเนี่ย ปกติมินิเกมเกนชินจะค่อนข้างง่ายอันนี้ค่อนข้างใช้เวลาคิดนิดนึงเอ้ยผมชอบอันนี้ผมชอบนะส่วนตัวนะลูกเต๋ากลกลับนะครับว่าสั้นๆนะฮะมันก็คือ ห้องหนึ่งห้องแล้วให้เราไปกระทืบมอนแล้วก็ในเกมมันก็จะมี buff ทำให้เราแบบกระทืบมอน <coughs> ทำให้เราแบบมีความสนุกในการท้าทายมากยิ่งขึ้นนะฮะก็สั้นๆก็ประมาณนี้นะจ๊ะและด้วยความที่มันเป็น main event นะครับในแง่ของของรางวัลนั้นอันดับแรกที่ต้องมีก็คือในส่วนของมงกุฎนั่นเองและรอบนี้ครับมาเป็นอาวุธนะฮะอาวุธ Limited 4ดาวเอาเอฟเฟกอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเขาลองเกมจริงมาแล้วค่อยรู้ก็ได้นะฮะของดีของฟรีและ Limited นะฮะอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะจ๊ะเพชรอุตสาแน่นอนนะตามด้วยครับนะฮะการอัปเดตครั้งใหญ่ของเกมกล7อัจฉริยะนะฮะความลับอันเปล่งประกายเรียกว่าน่าจะเป็น patch อัพ เกมการ์ดที่ใหญ่ที่สุดของเกนชินเพราะว่าที่ผ่านมานี่อัพ2ใบ3ใบเต็มที่ก็5ที่เห็นเยอะ4ใบ5ใบคือนะฮะนี่คือการอัปเดตที่เรียกว่าใหญ่มากนะมีการเข้ามาถ้าผมที่ดูจากตัวอย่างมาก็น่าจะโผล่มาเกิน10ใบบวกแล้วนะฮะเรียกว่ารอเขาประกาศความสามารถการ์ดออกมาแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะสำหรับในหมวดของการ์ดใหม่นะฮะ เนื่องจากมีการ์ดใหม่มาขนาดนี้แน่นอนครับมันก็จะต้องมีกิจกรรมสำหรับการ์ดเกมยังไงเล่านะฮะบททดสอบแห่งชัยชนะอันนี้สำหรับ player ที่เล่นการ์ดเกมแล้วค่อนข้างจะเซียนแล้วนะเรียกว่ามา PVP กันนะเป็นโหมดกิจกรรม PVP ใหม่นั่นเองนะครับชนะให้ครบ5ครั้งแล้วก็จะมีของรางวัลแล้วก็จะแพ้ได้ไม่เกิน3ครั้งนะฮะถ้าคุณแตกครบ3ครั้งก็ต้องไปนับชนะใหม่แต้มชนะใหม่นะครับผมนะฮะรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่คิดว่าปกติ TCG รางวัลมันง่อยนะฮะก็น่าจะเล่นเอาขำๆมากกว่านะฮะ คุณสามารถกิจกรรมอีกหนึ่งอันนะฮะคุณไปคุยกับแมวปรินซ์ได้นะฮะที่แมวปรินซ์เขาจะมีโหมดใหม่เป็นกิจกรรมใหม่นั่นคืออารามแดนฝึกฝนนะฮะคุณสามารถนำ deck ที่คุณภูมิใจนักภูมิใจหนาเนี่ยนะเอาไป เข้าที่อารามแดนฝึกฝนแล้วกดสเกลความยากในด่านได้ยิ่งสเกลความยากด่านสูงคุณก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมของ TCG ก็จะประมาณนี้นะฮะกิจกรรมย่อยต่อไปนะเรียกว่างานเลี้ยงอำลาแด่ผู้ละทางโลกอันนี้น่าจะคนเล่นเกนชินมาสักพักหนึ่งก็น่าจะคุ้นเคยนะนั่นก็คือ ห้องมอนหนึ่งห้องนะแล้วให้เราเลือกระดับความยากยิ่งระดับความยากที่เราติ๊กเลือกอะสูงมากเท่าไหร่เราก็จะได้คะแนนมากเท่านั้นและรางวัลตอบแทนตอนจบด่านก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะฮะว่าไม่แน่ใจ co-op ได้ไหมแต่ปกติก็ co-op ได้ตลอดนะไอ้โหมดนี้นะฮะซึ่งรางวัลใหญ่สุดมันตามปกติก็จะเป็น Primogem เนาะซึ่ง Primogem มันก็ไม่ใช่ด่านที่ยากมันแต้มเป็นของรางวัลตั้งแต่แรกๆเลยนะคุณนะ คนที่กดยากสำหรับโหมดนี้คุณไม่ต้องหวั่นใจนะเป็นคนโรคจิตแบบพวกผมเท่านั้นแหละ <laughs> ไม่เห็นโหมดยากแล้วมันก็น่าจิ้มไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ <laughs> นะกิจกรรมต่อมานะฮะสมมติฐานของความหน่วงนะอันนี้ก็สั้นๆเหมือนกันก็คือเป็นห้องมอนหนึ่งห้องให้เราไปตีมอนนะฮะตีจนเกรดเต็มก็จะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของด่านนั้นได้ความสามารถพิเศษของด่านนี้ก็คือกล้องถ่ายรูปครับเราสามารถโฟกัสมอนได้ถ้ามอนมีอยู่8ตัวแล้วก็แชะรวดเดียวมอน8ตัวนั้นก็ตัวแตกเลยนะฮะเป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วบอกตรงๆว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นเพลินมากอย่างมันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมโคตรชอบเลยกิจกรรมนี้นะกิจกรรมจำกัดเวลากิจกรรมสุดท้ายนะฮะสร้างสรรค์ด้วยหาดสวรรค์บทแห่งนักสะสมมันก็คือกิจกรรมที่เราสามารถ create dungeon ให้ส่งลิงก์ไปเพื่อนเล่นได้นะฮะแต่รอบนี้มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นแวบๆว่าเราสามารถ add monster เป็นสิ่งกีดขวางในด่านได้อย่างนี้หรอโอ้เรียกว่าเพิ่มความหลากหลายในกิจกรรมพอสมควรนะกิจกรรมก็จะแบ่งเป็นเหมือนหลายๆ phase ที่ผมดูมานะมันจะแบ่งด้วยกันย่อยๆเป็น4 phase นะ phase ที่1เหมือนจะเป็นคล้ายๆกิจกรรม Mechanicus นะคุณที่เราจะต้องมีจุดป้องกันนะเราต้องมี item พวกปืนใหญ่อะไปตั้งเพื่อกำจัด monster ไม่ให้มายุ่งกับจุดที่เราป้องกันอยู่กิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมวิ่งเก็บเหรียญนะคุณมันจะมีแบบสิ่งกีดขวางต่างๆแล้วเราก็เก็บเหรียญ จนครบจำนวนแล้วเราก็ไปเข้าเส้นชัยนะฮะแล้วก็กิจกรรมในส่วนที่3แล้วคือให้เราตีมอนแล้วก็สะสมเหรียญแล้วมันจะมีห้องหนึ่งที่เป็นห้อง buff เราก็สามารถเอาเหรียญที่เราสะสมนั่นแหละไปซื้อ buff ต่างๆให้กับตัวละครให้ตัวละครเราเก่งขึ้นแล้วเราก็ข้ามห้องไปตีห้องต่อไปเรื่อยๆนะฮะในส่วนกิจกรรมสุดท้ายนั้นเห็นห้องที่4เขาว่า มันจะเป็นห้องตีมอนเหมือนกันแต่มอนมันจะมีแท่นพิเศษที่จะทำให้ monster ในนั้นน่ะเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นคุณจำเป็นที่จะต้องไปทำลายเจ้าแท่นนั้นก่อนนะเพื่อจะทำให้คุณนี่สามารถกำจัด monster ได้อย่างสบายนะฮะไม่งั้นจะหนังชีวิตเอานะครับผมนะฮะในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของเนื้อเรื่องนะ quest ระดับตำนานโยอิมิยะเข้ามาในเกมนะครับผมนะก็อย่าลืมไป ดูความน่ารักของน้องย้อยกันนะฮะนี่น้องย้อยตะลุยแดนซูเมรุนะแล้วก็เนื้อเรื่องอีกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาก็คือ hangout ของคาเวคุงนะเรียกว่าใน patch 3.6 นี้คาเวเรียกว่า บทค่อนข้างจัดจ้านเลยทีเดียวนะฮะ 3.7 แกมี hangout ต่อเลยละโอ้โห ลูกรักใช้ได้อยู่นะ นะโดยรวม patch 3.7 ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแคร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าเย้